วันนี้ผมจะพาคุณมาหารายได้พิเศษเดือนเป็นแสนผ่านการดีไซน์เคสโทรศัพท์ขาย โดยที่คุณไม่ต้องสต็อกสินค้า อันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่าเคสโทรศัพท์แบบไหนที่คนยอมจ่ายนะครับ อันนี้ขายอยู่ 15,000 เหรียญหรือประมาณ 4-5 แสนบาทต่อเดือนนะครับผม หลังจากนั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่เว็บ Printify เพื่อที่จะไปเริ่มดีไซน์ เราจะไปเอาเทมเพลตนะครับผม ขนาดของการออกแบบอยู่เท่านี้ เราก็เอามาลงใน Canva หลังจากนั้นเราจะมุ่งหน้าไปที่ ChatGPT เราจะ Copy keyword ของสินค้าชิ้นนี้ให้ ChatGPT ช่วย generate prompt ให้กับเรานะ หลังจากที่เราได้ prompt แล้วเราก็จะบอก ChatGPT อีกให้ช่วยดีไซน์ให้กับเรานะครับผมครับดูว่า pattern ที่เราได้โอเคเป็นแบบนี้ก็ดาวน์โหลดแล้วก็มาวางใน Canva ในขนาดเทมเพลตที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมดาวน์โหลดนะครับผมดีไซน์นี้แล้วเราก็เอาไปโยนไปวางใน Printify นะครับผมเราก็เลือกขนาดแล้วก็ไซส์แล้วก็ชนิดของ iPhone ที่เราจะลงขายนะครับผมหลังจากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปที่ Etsy เลยเตรียมลงงานของเราได้ อย่าลืมตรงนี้ต้องเช็คให้ถูกนะครับผมแล้วก็เลือก partner ของเราคือ Printify เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมงานของเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ก็ดู